สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ พบกับพวกเรานะครับโค้ชเวครับ
พบกับพวกเรา Ghost Way ครับ ทางของผีครับ
ทางของผีครับผม
อ่าวันนี้ก็ยังเจออยู่กับน้องแบงค์อยู่น้องแบงค์ก็ยังยังมีประสบการณ์เรื่องเล่าอีกหนึ่งเรื่อง
ครับผม
ครับผมครับ
ที่จะมาแชร์ให้กับคนทางบ้านได้ฟัง
ครับ
อันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงหรือว่าใครเจอ
อ๋อคือเรื่องนี้เกิดจากพ่อครับผม
อ๋อโอเค
อ๋อคุณพ่อ
คือพ่อเขาเล่าให้ฟัง
ครับ
ครับผม
เกี่ยวกับ
เรื่องประมาณแบบว่าผีเจ้าที่
โอ้
ครับผม
ครับโอเคถ้างั้นก็
แชร์ประสบการณ์เลยครับ
เชิญคุณแบงค์แชร์ประสบการณ์เลยดีกว่าใ
ครับผม
ครับผม
ห้กับคนทางบ้านได้ฟัง
คือ เรื่องเนี้ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณปลายปีที่ผ่านมาคือเขาเรียกว่าหน้าจอมทวายคือหน้าปีมะม่วง
อ๋อถ้าเปรียบมันก็เรียกเรียกจอมทวายเหรอ
อ่าใช่ครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ครับ
เอ่อถ้าทางบ้านถ้าถ้าทางบ้านเอออะไรเข้าใจก็บอกมานะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่
คือบ้าน อ๋อบ้านคุณแบงค์นี่ทำเกี่ยวกับ
มะม่วงครับผม
สวนอ่าเป็นเป็นสวนมะม่วงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
สวนมะม่วง
ใช่ครับผม
อ๋อโอเค
นะครับก็คือคือพ่อผมเนี่ยปลูกมะม่วงไว้อยู่ประมาณสี่ไร่
ครับ
อ่าครับผมคือตอนที่ว่ามะม่วงมันกำลังออกผลอ่าครับผมคือลูกมันดกอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ก็คือส่วนผมเนี่ยมันอยู่ลึก
ครับ
กว่าชาวบ้านชาวช่องเขาประมาณเนี้ยครับพี่
อืม
อ๋อครับ
ก็คือเราก็ต้องเข้าไปเฝ้าเพราะว่ามันห่างจากตัวบ้านผมเนี่ยอยู่ประมาณสี่ถึงห้ากิโล
อืม
ครับผมแล้วก็กลัวว่าจะมีคนมาขโมยอะไรเงี้ยครับ
ครับอ๋อ
แล้วพ่อผมก็เลยเอาไปเฝ้าพ่อผมก็เลยออกไปเฝ้านะครับ
ไปเฝ้าด้วยตัวเอง
ใช่ครับผม
แล้วแล้วมีมีใครไปด้วยอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ไม่ครับมีพ่อผมคนเดียว
ไปนอนเฝ้าสวนคนเดียวกลางคืน
ใช่ครับผม
โหน่ากลัวเหมือนกันนะคุณต้นนะ
อืม ก็น่ากลัวอยู่
เราเราก็ไม่กล้าเหมือนกัน
ก็คือมันไม่มีไฟเลยพี่
ครับ
ก็คือตอนที่พ่อผมไปเฝ้าอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็คือเขาก็เฝ้าไปประมาณช่วงเขาไปจะประมาณสองทุ่มกว่าๆก็คือกินข้าวเสร็จอาบน้ำเสร็จอะไรเงี้ยก็คือ
ก็ยังไม่ดึกไม่ดึกมาก
ไม่ดึกมากครับผม
ครับ
แล้วเขาก็ไปนอนเฝ้าอ่ะพี่ก็คือแบบเขาเอารถสี่ประตูไป
ครับ
ก็คือสี่ประตูนะพี่คือแบบมันจะเปิดกับข้างหลังเนี่ยครับ
เอ่อเป็นรถกระบะ
อ่าใช่ครับผม
ครับรถกระบะสี่ประตู
ใช่ครับผมแล้วข้างหลังอะไอ้ตรงกระจกเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรที่ว่ามัน
ครับ เอ่อ
บังไอ้กระจกไว้ตรงประมาณเดียวประมาณแค่สามสี่นิ้วอะไรประมาณเนี้ยพี่
ไอไอตรงข้างๆกระจกเลยนะที่เปิดปิดที่อ่าครับโอเคเข้าใจ
อ่า อ่าใช่ครับผม แล้วพ่อผมอ่ะ
ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
<laughs> แล้วพ่อผมอะครับก็เปิดกระจกแค่พออากาศเข้าเขาก็นอนหลับไป
<laughs> ครับ อืม
ประมาณสัก สักพักหนึ่ง จนประมาณ พ่อผมโทรศัพท์ แบบว่าแสงมันนี้ขึ้นมาเขาก็ดูเวลา
ครับ
ประมาณสักตีหนึ่งกว่า
อืม
ๆก็มีคนมาเคาะกระจก ป๊อกป๊อกป๊อก สามสี่ครั้ง
โอ้
พ่อผมก็ตื่น พ่อผมก็มอง ก็ไม่มีอะไร พ่อผมก็หลับต่อ
ครับ
จนผ่านมาประมาณสักเกือบตีสอง เหมือนมีคนขึ้นมาบนหลังคารถอะพี่
ตอนตีสอง
ใช่ครับตีสอง กว่าๆไม่ถึงตีสองครึ่งดีอะครับพี่
อืม
มีคนขึ้นมาเหยียบแบบ ตึก ตึกอะไรประมาณนี้พี่
อืมอันนี้ก็ต้องบอกทางบ้านก่อนว่า ไอไอสถานที่ที่คุณแบงค์เอ่อพ่อคุณแบงค์เข้าไปเนี่ย ที่นั่นอ่ะไม่มีใครเลยใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีเลยพี่
คือเป็นสวน
ของตัวเองครับ
ของตัวเองส่วนตัวแล้วไม่มีใครสามารถเข้าไปได้ด้วย และเป็นส่วนที่ลึกเข้าไปด้วย
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับผม
อืม แล้วมีคนมาเหยียบ หลังคารถตอนตีสอง
ใช่ครับ ใช่ครับผมแบบเหยียบทั้งตัวเลยพี่ คือเหมือนแบบว่า
โอ้
เขาบอกว่าเขากึ่งหลับกึ่งตื่น
ครับอืม
พ่อผมนะครับ คือแบบว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นเลยครับพี่ คือว่าเหยียบเหมือนน้ำหนักแบบ แรง
ครับ
คือ แล้วพ่อผมก็ สะดุ้งตื่นเขาก็คงคิดว่า คงมีใครมาแกล้ง
อืม
อะไรประมาณเนี้ยครับพี่
ครับ
เขาเลยมีไฟฉาย
อืม
ใหญ่ประมาณเท่าแบบ
อ่ะไฟฉายโอเค
อ่าไฟฉายครับคือใหญ่ประมาณสัก
ครับ
รอบวงน่าอยู่ประมาณห้านิ้วได้ประมาณนี้พี่
อ่าโอเคโอเค
<coughs> เขาเลยเปิดส่องไป ไม่มีใครเลยพี่ คือเขานอนใต้ต้นมะขามเทศ
อืม ครับ
คือไม่มีใครเลยพี่ เขาก็ไม่ได้คิดอะไร เขาเข้าไปนอน จนเวลาผ่านไปประมาณ คนเราอะครึ่งชั่วโมงอะพี่มันจะกึ่งหลับกึ่งตื่น คือ <coughs> ด้วยเขากึ่งหลับกึ่งตื่นอะพี่ เขาเห็นเป็น ตาชายสองคน
ตอนกลางคืน
ยืนอยู่ ใช่ครับประมาณตี สองกว่าเกือบตีสาม
ครับ
ยืนอยู่หน้ารถครับพี่
อืม
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่ง
โอ้โห ครับเริ่มตื่นเต้นผมเริ่มขนลุกเลย
ใส่ ชุดประมาณแบบว่า สีเขียว ไม่สีเขียวใบตองพี่คือ จะอ่อนกว่าหรือเข้มกว่าเนี่ยพ่อผมแบบไม่ได้เพราะพ่อผมกึ่งหลับกึ่งตื่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาฝันหรือเปล่าหรือเขาเห็นจริงๆใช่ครับเขามาเล่าให้ผมฟัง
ครับ อืมแต่เขามาเล่าให้ฟัง
อืม
คือเขาเห็นเนี่ยว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยครับใส่แบบชุดสีเขียว
ครับ
ใส่หมวกเขาเรียกว่าชฎาหรือเปล่าพี่
ครับ
แต่ชฎาเนี่ยคือไม่ได้สูงมากนะพี่คือมันอยู่มันสั้นๆเลยประมาณเนี้ยครับ
อ๋ออ๋อครับ
<coughs> แบบยืนคุยอยู่ครับพอยืนคุยไปสักพักหนึ่งพ่อผมก็หลับหลับไป
ครับ
จนเช้ามาพี่
ครับ
พ่อผมก็เลยว่าไปทำบุญหรืออะไร
ทำทำบุญให้เขา
จน ใช่ครับผมจนพ่อผมไปทำบุญให้เขาอะไรเงี้ยครับพี่
ครับ
จนอีกวันหนึ่งพ่อผมกลับมานอนอีกก็คือคงคิดว่าเออใจเราคิดเองคือพ่อผมก็คือแบบเป็นคนไม่กลัวผีอยู่แล้ว
ครับผม
จนพ่อผมกลับมาอีกคืนนึงแล้วคืนเนี้ยช่วงประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับพี่อยู่ดีๆอ่ะมีตากับยายคนหนึ่ง
คือคนเดิมนี่แหละ
ใช่ครับเขาบอกว่ารูปลักษณ์เนี่ยเหมือนเดิม
ครับ
แต่จำหน้าไม่ได้เพราะพ่อผมเขาว่า
ครับโอเค
ก็
แล้วหลังจากนั้นเป็นไงครับ
หลังจากนั้นอะเขาอะพี่เดินเข้ามาตรงหน้ารถอะพี่แล้วก็ขึ้นมาเหยียบบนฝากระโปรง
เหมือนเดิม
ครับคล้ายๆเหมือนเดิมแต่รอบก่อนนั้นคือของกระจก
อืมครับ
แต่คราวนี้มายืนบนฝากระโปรงแล้วยืนชี้หน้าพ่อผมเลย
โอ้
ยืนชี้หน้าเลยพี่
จังหวะนั้นพ่อคุณแบงค์ก็ยังอยู่ในอาการกึ่งหลับกึ่งตื่นอยู่
ไม่ครับคือตอนนั้นนะคือเขา
เริ่มรู้สึกตัวแล้ว
หลับหลับไปแล้วแล้วเขารู้สึกตัวขึ้นมาเพราะว่าได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง
อ๋อครับผม
ครับแล้วเขายืนขึ้นมาชี้หน้าอย่างเงี้ยพี่ขอโทษนะพี่
ครับครับครับ
ชี้หน้าอย่างเงี้ยว่าถ้ามึงไม่ทำบุญให้กูมึงก็อย่าหวัง
พูดอย่างนี้เลย
ใช่ครับพี่
แล้วไอ้คำที่อย่าหวังเนี่ย
โอ้
คือพ่อคุณรู้ไหมว่าว่าหมายถึงอะไร
คือพ่อผมก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้ว <coughs> พอผ่านไปช่วงวันนั้นนะครับผมบอกไปว่าประมาณสี่ไอ้ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนครับพี่
ครับผม
แล้วพอผ่านไปประมาณสักตีสองพ่อผมก็หลับไปเหมือนด้วยความกลัวเลยด้วยความสลบเลยเขาช็อกอะไรก็แล้วแต่ครับ
ครับครับ
จนตีสองเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมาตีสองกว่าๆเกือบตีสองครึ่งเขาตื่นมาอีกทีตากับยายคนนั้นครับพี่ตาอยู่ฝั่งขวายายอยู่ฝั่งซ้ายแต่ไม่ได้เข้ามาในรถนะพี่
ครับ
มองกระจกเนี่ยแล้วก็มองพ่อผมอย่างนี้พี่
โอ้ โหคุณต้นถ้าเป็นคุณต้นเจอทำไงเนี่ย
โอ้เห็นสิครับ
พ่อผมอะ ด้วยความพ่อผมอย่างนั้น พ่อผมก็ สวดแบบว่าแผ่เมตตาอะไรอย่างงี้ จน เขาแบบว่าลืมตาไปทีก็ไม่เห็นแล้ว
อืม
แล้วพอผ่านไปประมาณสิบนาทีพี่ ท้ายสวนผมเนี่ยเป็นสี่ไร่ก็จริงครับพี่
ครับ
แต่มันเป็นแนวยาว
ครับ
เขาได้ยินเสียงคนกระโดดน้ำ ตูม
อืม
ตอนนั้นพ่อผมไม่คิดแล้วว่าเป็นผีอะไรเขาคิดว่าเป็นคนที่มาขโมยมะม่วง
ครับ
พ่อผมเลยหยิบไฟฉายแล้วพ่อผมมีปืนนะครับ
ครับ
พ่อผมก็เลยหยิบปืนไปพี่ใช่ไหมระยะห่างที่ว่าเดิน ไปกับน้ำเนี่ย มันห่างกันแค่ ครึ่งนาทีคือสามสิบวินะพี่
ครับ
คือยังไงเราก็ต้องเห็นเป็นคลื่นน้ำ
อ่ะใช่ใช่
แต่พี่เชื่อไหมว่าพ่อผมสาดแสงไปอะ น้ำนิ่งเลย
ไม่ขยับเลย
ไม่ขยับเลย
เหมือนมีแต่เสียง
แต่ไอ้ที่เขาได้ยินนี่คือเสียงคนกระโดด
ใช่ครับพี่
ลงในน้ำ
ใช่ครับพี่
โอ้โห
จนนั้นพ่อผมไม่อยู่แล้ว พ่อผมรีบขับรถออกมาเลย
อืม
จน พ่อผม ไปหาพระทำบุญให้เขาอะไร แล้วพระเขาทัก
ทักว่า
ทักว่าแบบ เนี่ย เขาพูดนะพี่
ครับ
คนชาวคนสุพรรณนะเขาพูดนะ
ครับ
มึงไม่เคยทำบุญให้เขาเลยใช่ไหม
อืม
มึงไม่เคยเอาอะไรไปให้เขาเลยใช่ไหม
อืม
มึงรู้ใช่ไหมว่าเขาหิว
แล้วเราทำกินอยู่ในพื้นที่นั้นด้วย
เพราะ ใช่ครับพ่อผมก็เลยเอา หัวหมูเอาน้ำแดงเอาเหล้าไปไหว้เขา แล้วก่อนที่ว่าพอหลังจากไหว้เสร็จปุ๊บ เขาก็มาเข้าฝันเขาบอกว่า ขอบคุณมึงมาก แต่ กูคงมาให้มึงเห็นได้แค่นี้
อ
อื
ื
ม
ม
ครับผมเขาบอกว่า กูอยากบอกว่ากูอยู่ตรงนี้มานาน กูอยากให้มึงนึกถึงกูบ้าง
อืม
แล้วหลัง จากนั้นพ่อผมไปไหว้เสร็จอะไรเสร็จพี่ก็ไม่เจอเขาอีกเลย แต่ เขาจะมาเข้าฝันพ่อเนี่ยว่าเขาจะดูแลสวนให้
อืมแล้วแล้วทุกวันนี้ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นครับผม
อืมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งเรื่องเล่าของของน้องแบงค์ดงขี้เหล็ก
ครับผม
นะฮะที่จะได้มาแชร์ประสบการณ์ให้กับคนทางบ้านฟังใครที่อยู่ทางบ้านมีเจ้าที่เจ้าทางหรืออะไรเงี้ยเป็นไปได้ถ้าดูแล อย่าปล่อยปละละเลย
ครับผม
เขาอาจจะให้ สิ่งดีๆตอบกลับมาก็ได้ถ้าเราดูแลใครดีสักคนนะครับ
ใช่ครับผม ครับ
ครับผม
ยังไง อี พี นี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับถ้าใครถูกใจก็
ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ